หลายๆมาจากหลายๆพื้นที่หาบน้ำตักน้ำนะครับจากตรงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ขณะนี้บ่าวบ้านนาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นอำเภอบางระจันโอเค คุณพี่
ถ้าถ้าถ้าจะรู้ลึกกว่านี้ต้องไปถาม ข้างหน้านะ
การที่ชาวบ้านหรือว่ามาจากพื้นที่ต่างๆตักน้ำจากบ่อตรงนู้นเผื่อที่ไปสระใหญ่ตรงนั้นนะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ขอลาภได้นะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหาร อยากมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
หมู่บ้านบางระจันที่เขาออกรบกันนะคะเวลาเขาจะออกรบเขาจะทำ
หารตรงนี้นะครับ
ค่ะ หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หาบได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ได้
เป็นมาอย่างไงบ้างนะครับแล้วก็สระใหญ่ตรงนั้น
อันนั้น
มาเก่าแก่แล้วหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ
ใช่ อันนั้นเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ บ่อน้ำมนต์ที่เขา
ชาวบ้านที่นี่เรามาจากที่อื่นๆด้วยใช่ไหม นะครับที่ใครเคยบนบานศาลกล่าวไว้ อยู่จุดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาไปดู
ทีกัน ค่ะ อันนี้เขาส่วนใหญ่เขาก็จะมาบนกันไว้แล้วเขาสำเร็จแล้วเขาก็จะมาแก้กัน ตัก ขอพรขอโชค หมู่บ้านบางระจันที่เขาออกรบกันนะคะเวลาเขาจะออกรบเขาจะทำ
สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เป็นมาอย่างไงบ้างนะครับแล้วก็สระใหญ่ตรงนั้นมาเก่าแก่แล้วหรือว่าอะไรยังไงบ้างนะครับ
อันนั้นเป็น ใช่ อันนั้นเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ บ่อน้ำมนต์ที่เขาขอลาภได้นะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหารตรงนี้นะครับ
หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หาบได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบได้ขอลาภได้นะคะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหารสามหาบเก้าหาบ
แล้ว ค่ะขอโชคขอลาภ เจ็ดหาบก็ได้ค่ะเอาคือเอาเพชรเอาอะไร เสริมบารมีเราก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ขณะนี้บ่าวบ้านนาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นอำเภอบางระจัน
หมู่บ้านบางระจันที่เขาออกรบกันนะคะเวลาเขาจะออกรบเขาจะทำ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหรือปีคศ สองพั ยี่สิบสี่ ขณะนี้บ่าวบ้านนาอยู่ที่วัดโพเก้าต้นอำเภอบางระจันโอ้จะมีเจ้าหน้าที่รายละเอียด
เขาจะเขาจะมีคนบอกหรือถ้าไม่งั้นก็ยายข้างหน้าค่ะที่เขาดูแล ซุ้มตรงเนี้ยคือเขาจะเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีประเพณีต่างๆที่มี ชาวบ้านและก็หลายๆมาจากหลายๆพื้นที่หาบน้ำตักน้ำนะครับจากตรงแล้วก็มีประเพณีต่างๆที่มี ชาวบ้านและก็หลายๆมาจากหลายๆพื้นที่หาบน้ำตักน้ำนะครับจากตรง
ออกรบกัน แล้วมันจะไม่แห้งนะคะ เขาเขาตักกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำนาน ของหลวงปู่ เอ่อละเอียดยิบ
โอเคคุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
กอยใจค่ะ
อะไรนะ
กอยใจ
กอย
ค่ะ
ใจ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้
ออกรบกัน แล้วมันจะไม่แห้งนะคะ เขาเขาตักกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำนาน ของหลวงปู่ ออกรบกัน แล้วมันจะไม่แห้งนะคะ เขาเขาตักกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำนาน ของหลวงปู่
สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายน
ค่ะ
สามหาบเก้าหาบ
แล้ว ค่ะขอโชคขอลาภเจ็ดหาบก็ได้ค่ะเอาคือเอาเพชรเอาอะไร เสริมบารมีเราก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีและบ่าวบ้านนาและคณะกองทุนหนองบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยเรียบบินิตกุลได้มาทำบุญที่นี่นะครับ เอ่อโอเค
ถ้าถ้า
คุณพี่
ถ้าจะรู้ลึกกว่านี้ต้องไปถาม ข้างหน้านะ
สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายน สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนคุณพี่ท่านนี้นะครับให้รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมว่า เอ่อมี นอกจากตรงนี้นะครับ
หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หักได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะตรงนี้นะครับ
หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หักได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อยากมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับ โอ้จะมีเจ้าหน้าที่รายละเอียด
เขาจะเขาจะมีคนบอกหรือถ้าไม่งั้นก็ยายข้างหน้าค่ะที่เขาดูแล
อืม
ซุ้มตรงเนี้ยคือ
โอเค
เขาจะเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะออกรบกัน แล้วมันจะไม่แห้งนะคะ เขาเขาตักกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำนาน ของหลวงปู่ เอ่อขอลาภได้นะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหารตรงนี้นะครับ
หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หาบได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบได้ละเอียดยิบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะโอเคคุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
กอยใจค่ะ
อะไรนะ
กอยใจ
กอย
ค่ะ
ใจ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้
ออกรบกัน แล้วมันจะไม่แห้งนะคะ เขาก็ตักกันมานานแล้วค่ะเพราะว่าเขาเป็นตำนาน ของหลวงปู่ เอ่อ
จังหวัดสิงห์บุรีและบ่าวบ้านนาและคณะกองทุนหนองบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยเรียบินิกุลได้มาทำบุญที่นี่นะครับ เอ่อ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจังหวัดสิงห์บุรีและบ่าวบ้านนาและคณะกองทุนหนองบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยเรียบินิกุลได้มาทำบุญที่นี่นะครับ เอ่อ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนชาวบ้านที่นี่เรามาจากที่อื่นๆด้วยใช่ไหม นะครับที่ใครเคยบนบานศาลกล่าวไว้ อยู่จุดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาไปดู
ละเอียดยิบ
โอเคคุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
กอยใจค่ะ
อะไรนะ
กอยใจ
กอย
ค่ะ
ใจ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้คุณพี่ท่านนี้นะครับให้รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมว่า เอ่อมี นอกจากโน้น เผื่อจะไปที่สระตรงนั้นนะครับความเป็นไปมาอย่าง
ขอลาภได้นะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหารคุณพี่ท่านนี้นะครับให้รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมว่า เอ่อมี นอกจากการ ที่ชาวบ้านหรือว่ามาจากพื้นที่ต่างๆตักน้ำจากบ่อตรงนู้นเผื่อที่ไปสระใหญ่ตรงนั้นนะครับ
ขอลาภได้นะคะ ก็ ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ไปบนเขาไปขอเขา
คือบนตรงไหนครับ
วิหาร
อ๋อตรงวิหารโอเคคุณพี่ชื่อเล่นอะไรนะครับ
ละเอียดยิบ กอยใจค่ะ
อะไรนะ
กอยใจ
กอย
ค่ะ
ใจ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อันนี้
หมู่บ้านบางระจันที่เขาออกรบกันนะคะเวลาเขาจะออกรบเขาจะทำ
ใครมีปัญหาอะไรมีความทุกข์ความโศกความเศร้านะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้ขณะนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนรายนั้น จะขอ ถามคุณพี่ท่านนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ขอถามคุณพี่ว่า ความเป็นไปมาของคุณพี่ท่านนี้นะครับ ให้รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมว่า มี นอกจากตรงนี้นะครับ
หลวงปู่ธรรมโชติ
อืม
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้บนไว้เราก็หาบได้ หาบสามหาบแล้วแต่เราเก้าหาบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะคุณพี่ท่านนี้นะครับ
ได้
ให้รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมว่า มี นอกจากรายนั้น จะขอ ถามคุณพี่ท่านนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับ ขอถามคุณพี่ว่า ความเป็นไปมาของสามหาบเก้าหาบ
แล้ว ค่ะขอโชคขอลาภ เจ็ดหาบก็ได้ค่ะเอาเอาเพชรเอาอะไร เสริมบารมีเราก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ใครมีปัญ